ค่ะกระซิบบอกเล่ามาพร้อมกับรถกระบะราคาตัดสดนะคะ คันนี้ 175,000 บาทค่ะ Toyota Hilux Vigo Cab Prerunner 2500 cc ปี 2010 ค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ แอร์เย็น รถสวย เครื่องดี สภาพพอใช้ได้นะคะ เป็นรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะ ต้องไปตามกาลเวลากันเลยนะคะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนให้ครบทุกท่านรถอยู่ในจังหวัดพิจิตรค่ะ 175,000 บาทนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ ควรเดินทางไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรง แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้รับชมเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ